มันโอเคไหม Ist es in Ordnung? Ist es in Ordnung? Ist แปลว่าเป็นอยู่คือ es มัน in Ordnung ก็คือโอเคหรือเปล่านะคะ เป็นคำถามเพราะว่าคำว่า ist มันอยู่ข้างหน้านะคะ ฉันไม่สนใจ Ich interessiere mich nicht. Ich interessiere mich nicht. Ich แปลว่าฉันนะคะ interessiere ก็คือสนใจ มันจะมากับ sich mich dich เสมอ ข้างหลังคำว่า mich ไม่มีความหมายนะคะ มันสะท้อนมาจากคำว่า ich เนาะ แล้วมันก็มากับ interessieren ด้วยนะคะ interessieren แปลว่าสนใจ mich ไม่มีความหมาย แล้วก็ nicht แปลว่าไม่ค่ะ เธออยู่ไหน Wo bist du? Wo bist du? Wo ที่ไหน bist เป็นอยู่คือ มาจากคำว่า sein นะคะ แล้วก็ du แปลว่าเธอ เป็นอะไร Was ist los? Was ist los? Was อะไร ist เป็นอยู่คือ แล้วก็ los ก็คือปล่อยไปนะ <laughs> ปกติเราแปลว่าปล่อยไปเนาะ แต่ประโยคนี้มันเป็นเหมือนสำนวนนะคะ ถ้าเราบอกว่า was ist los เนี่ยก็คือเธอเป็นอะไร เธอทำไมอารมณ์หงุดหงิดนะคะ was ist los หรือเกิดอะไรขึ้นก็ได้นะคะ จะไปไหน Wohin gehst du? Wohin gehst du? Wohin ไปไหนนะคะ gehst ลงท้ายด้วย st มันผันกับ du เนาะ มันมาจากคำว่า gehen แปลว่าไปนะคะ du แปลว่าเธอ ฉันอยู่ตรงนี้ Ich bin hier. Ich bin hier. Ich ฉัน Ich bin แปลว่าฉันเป็น ฉันอยู่ ฉันคือนะคะ แล้วก็บวกกับ hier แปลว่าตรงนี้ค่ะ เธอกินอะไร Was isst du? Was isst du? Was อะไร isst ตัวนี้นะคะ สังเกตดูมี s สองตัวแปลว่ากินนะคะ มาจากคำว่า essen มันเป็นคำกริยาไม่ปกตินะคะ โอเค du แปลว่าเธอค่ะ กินข้าวอยู่ Ich esse Reis. Ich esse Reis. Ich แปลว่าฉัน esse มาจากคำว่า essen แปลว่ากิน Reis มี s ข้างหลังต้องออกเสียงให้ชัดเจน ตัว r ต้องออกเสียงให้ชัดเจนนะคะ ถ้าเราออกเป็นตัว l นะคะ มันจะเป็นแปลว่าง่าย มันจะฟังดูเหมือนกับคำว่าง่ายนะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้คือ Reis นะคะ แปลว่าข้าว จะไปด้วยไหม Kommst du mit? Kommst du mit? Kommst ตัวนี้ผันกับ du มันเลยมี st อยู่ข้างหลังเห็นไหมคะ แล้วก็มันมาจากคำว่า mitkommen แปลว่าไปด้วยมาด้วยนะคะ du แปลว่าเธอนะคะคำนี้ประโยคนี้มันเป็นคำกริยาที่เป็นแยกได้ตัดหัวตัดหางนะคะ อันนี้เราพูดกับเพื่อนเนาะ เราก็พูดง่ายๆ แปลเป็นภาษาไทยก็คือจะไปด้วยไหมนั่นเอง ไปสิ Ja, ich gehe mit. Ja, ich gehe mit. Ja ก็คือเขาถามว่า kommst ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นคำกริยาอยู่ตำแหน่งที่ 1 ตัวนี้ไม่ใช่ตัว w อยู่ข้างหน้านะคะ เพราะฉะนั้นการตอบก็คือตอบ ja นะคะ แล้วก็ ich แปลว่าฉัน gehe มาจากคำว่า gehen คำเต็มของมันคือ gehen นะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้แปลว่าไป แล้วก็ mitgehen นั่นเอง ถ้ามี mit แล้วมีจุดข้างหลังนะคะ มันคือ <laughs> คำกริยาแบบแยกได้ คำกริยาแบบแยกได้นั่นเองเนาะ มันต้องตัดหัวตัดหางกันออกนะคะ คำนี้มันรวมกันคือ mitgehen นั่นเอง เก็บของยัง Hast du deine Sache gepackt? Hast du deine Sachen gepackt? Hast du มี ge อยู่ข้างหลังเห็นไหมคะ มี hast อยู่ข้างหน้า มันเป็นคำถามแล้ว ge มันแปลว่าแล้วนะคะ packen ตัวนี้ก็จะกลายเป็น gepackt เป็นอดีตที่ผ่านมาแล้วเนาะ du แปลว่าเธอ deine ของเธอจะ deine deinem deine dei อะไรก็ตาม เราจะเอาตัวที่เป็นมีชื่อว่า stammt นะคะ นั่นก็คือรากของมัน รากของมันคือคำว่า dei dei แปลว่าของเธอเนาะ แล้วก็ Sachen ก็คือสิ่งของนั่นเอง เรียบร้อยแล้วจ้า Alles erledigt. Alles erledigt. Alles แปลว่าทุกอย่างเลย Erledigt แปลว่าเรียบร้อยนะคะ พูดอะไรนะ Was hast du gesagt? Was hast du gesagt? เห็นคำว่า hast ไหมคะหนึ่งสองคำที่สองมันมากับ ge ใช่ไหมคะ แสดงว่าเราต้องดูคำว่า sagt นะคะ sagt ตัวนี้มาจากคำว่า sagen ถ้ามี ge อยู่ข้างหน้าก็คือบอกแล้ว sagen แปลว่าบอกใช่ไหมคะ ถ้ามี ge ก็บอกแล้ว hast ตัวนี้จะไม่ใช่แปลว่ามีเลยนะคะ มันจะเป็นอดีตไปเลยที่เราใช้พูดในภาษาเยอรมัน นั่นก็คืออดีต perfect นั่นของเรานั่นเองนะ Was แปลว่าอะไร du แปลว่าเธอ Was hast du gesagt? เธอพูดอะไรนะ เธอบอกอะไรนะเมื่อกี้ ไม่ได้พูดอะไร Ich habe nichts gesagt. Ich habe nichts gesagt. มีคำว่า gesagt อีกแล้วนะคะ nicht ตัวนี้ที่แปลว่าไม่อะค่ะ มันมี s อยู่ข้างหลัง s ตัวนี้แปลว่าเลย ไม่เลยนะคะ เพราะฉะนั้นออกเสียงให้ชัดเจนเนาะ ในภาษาวัยรุ่นเราก็จะออกเสียงเป็น nix เลยนะคะ Ich แปลว่าฉัน habe ไม่มีความหมายเพราะว่ามี ge อยู่ข้างหลังนะคะ พูดอีกทีสิ Kannst du das bitte wiederholen? Kannst du das bitte wiederholen? Kannst du แปลว่าสามารถนะคะ เธอสามารถ das แปลว่านั่น สิ่งนั้นนะคะ bitte คือกรุณา กรุณา wiederholen ก็คือทำอีกครั้ง พูดอีกครั้งนะคะ เราสามารถตอบตกลงเข้าไปค่ะ ยินดีค่ะ ได้ค่ะ Ja, gerne. Ja, gerne. Ja แปลว่าโอเคเลยได้เลยค่ะนะคะ Gerne หรือ gern อันเดียวกันใช้อันไหนก็ได้นะคะ Gerne แปลว่ายินดีค่ะ หรือมีอีกคำหนึ่งนะคะ นั่นก็คือไม่มีปัญหาฉันทำได้อยู่แล้วนะคะ ก็คือ kein Problem. Kein Problem. Kein ปิดปากทันทีเลยนะคะ ตัว N นะ แล้วก็ pro pro นะคะ blem นะคะ ภาษาเยอรมันจะมีข้อดีคือมีตัวไหนบ้างออกหมดเลย ออกทุกตัวเลยนะคะ Kein Problem ไม่มีปัญหาทำให้ได้ เราจะกินอะไรดี Was sollen wir essen? Was sollen wir essen? Was อะไร sollen ควรจะ wir พวกเรา essen กินนะคะ <laughs> ง่ายๆตามตัวเลยไม่มีการผันใดๆทั้งสิ้น เพราะว่าคำว่า wir เราใช้กับ en อยู่แล้ว ไม่ผันมายังไงก็อยู่อย่างนั้นนะคะ ไม่ผันคำกริยา Was อะไรเนาะ sollen ควรจะ sollen wir ก็คือพวกเราควรจะ แล้วก็ essen ก็กินนะคะ ตามสูตรเลย ตาม grammar ภาษาเยอรมันเลยเนาะ มี sollen ต้องมี essen ไม่ต้องทำอะไรนะคะ ก๋วยเตี๋ยวดีไหม Wie wäre es mit Nudeln? Wie wäre es mit Nudeln? Wie wäre es เป็นการแสดงความคิดเห็นแบบเกรงใจเอาไงดีนะคะ หรือว่าเกรงใจนั่นเองเนาะ Wie wäre es นะคะ เราสามารถถามได้ตลอดเลยนะ แล้วมันจะมากับคำว่า mit นะคะ ตัวอย่างเช่น ถ้าเราไม่อยากกิน Nudeln เราอยากกิน มันมีกาแฟกับชาใช่ไหมคะ เราอยากจะบอกว่า เฮ้ย เดี๋ยวกินชาดีไหม Wie wäre es mit ชาในภาษาเยอรมันคือ Tee. Wie wäre es mit Tee? นะคะ โอเค ก็ดีนะ Das ist eine gute Idee. Das ist eine gute Idee. ทุกคนเห็นคำว่า Idee ไหมคะ มันมีตัว a สองตัวอยู่ข้างหลัง ถ้าสระติดกันนะคะ ในภาษาเยอรมันเราจะลากเสียงนะคะ ตัวนี้ไม่ใช่ Idee สั้นๆนะคะ เป็น Idee นะคะ แล้วก็ das ist ก็คือนั่นคือนะคะ eine แปลว่าหนึ่ง จะ eine einem einen ein อะไรก็ตาม เราจะดู Stamm หรือรากนะคะ รากก็จะมี a e n นะคะ นั่นก็คือคำว่า ein นั่นเองแปลว่าหนึ่งนะคะ gut ก็เป็น Stamm เหมือนกัน เป็นรากเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นตัวข้างหลังจะเป็นแค่ผันไม่มีความหมายนะคะ ตัว a ห้อยอยู่เนาะ เพราะฉะนั้น gut ก็คือดีนั่นเอง นั่นคือความคิดที่ดีนะคะ หรือได้เลย โอเคเลย ฉันปวดหัว Ich habe Kopfschmerzen. Ich habe Kopfschmerzen.
Kopfschmerzen. Ich habe Kopfschmerzen. Ich ฉัน habe มีนะ ฉันมีเนาะ ถ้าตามภาษาเยอรมันก็ฉันมีนะคะ Kopf แปลว่าหัวนะคะ แล้วก็ Schmerzen แปลว่าเจ็บ แปลว่าปวดนะคะ ส่วนมากเราจะแปลว่าปวดนะคะ ปวดหัวก็ Kopfschmerzen ปวดท้องก็ Bauchschmerzen คำว่า Schmerzen หรือพวกปวดทั้งหลายแหละ เราจะใช้คำว่า ich habe เราจะไม่ใช้คำว่า ich bin นะคะ อันนี้เลยค่ะ Dieses hier. Dieses hier. Dieses แปลว่านี้นะคะ hier แปลว่าตรงนี้ อันนี้เลยค่ะนะคะ ตรง hier เห็นตัว R ข้างหลังไหมคะ ตัว R ตัวนี้เราจะไม่ออกเสียงนะคะ เราจะอ้าปากเป็นสระอานะคะ hier R hier นะคะ โอเค อันไหน ถ้าไม่มั่นใจ อันไหน Welches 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 อือหือ CH ตัวนี้นะคะ ถ้าอยู่หลังสระที่ปากเรายิ้ม เห็นสระไหมคะ ตัว A ตัวที่สองนะคะ นั่นก็คือสระในภาษาเยอรมันเนาะ ถ้าปากตัว A ตัวนี้สังเกตปากตัวเอง ยิ้มไหม ยิ้มนะคะ เพราะฉะนั้นจะออกเสียงเป็นขอไข่ที่ผสมกับชอช้างนะ นั่นก็คือชอช้างปากยิ้มนั่นเองนะคะ มันจะออกเสียงเป็น welches นะคะ รอตรงไหน หรือให้ฉันรอตรงไหน เป็นภาษาบ้านๆของเราก็คือ รอตรงไหนเนี่ยนะ <laughs> Wo soll ich warten? Wo soll ich warten? Wo soll ich ก็คือที่ไหนตรงไหน warten แปลว่ารอนะคะ ว่าเห็นคำว่าว่าไหมคะ มันจะมีตัว R อยู่ข้างหลัง ถ้ามันผสมกับตัว R เราจะมีการลากเสียงนะคะ เราจะไม่ออกเสียง R เนาะ ถ้าเราไม่ได้อยู่ภาคใต้ เราจะไม่ออกเสียงเป็น warten นะคะ เราจะออกเสียงเป็น warten นะเพราะจะลากเสียงให้มันยาวขึ้น เพราะว่าสระอาก็ยาวอยู่แล้ว เรามาเจอตัว R มาเจอเพื่อนคู่ใจนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้เสียงยาวมากขึ้นนะคะ warten นั่นเองเนาะ เพราะว่าบางครั้งเขียนอีกอย่างหนึ่งแล้วก็ออกเสียงอีกอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าใครเคยเรียนภาษาอังกฤษก็จะรู้เลยว่ามันเป็นแบบนี้นะ <laughs> โอเค ตรงนี้ใช่ไหม Hier richtig? Hier richtig? Hier แปลว่าตรงนี้ richtig แปลว่าถูกไหมนะคะ ตรง richtig เนี่ยต่ำทำเสียงต่ำลงเพราะว่ามันเป็นคำถามนะคะ Hier richtig นะคะ เวลาไปหาหมออยากจะถามว่าไปรับยาตรงไหนคะ Wo bekomme ich die Medikamente? Wo bekomme ich die Medikamente? Medikamente. Wo bekomme ich ก็คือฉันได้รับตรงไหน ฉันจะไปเอาตรงไหนนะคะ Die Medikamente ก็คือยานั่นเอง รับยาตรงนี้เลยค่ะ Die Medikamente bekommst du hier. Die Medikamente bekommst du hier. Medikamente ลงท้ายด้วย te เป็นเพศ die นะคะ เกือบ 100% เนาะ bekommst มาจากคำว่า bekommen ตบท้ายด้วย st เพราะว่ามันผันกับ du นะคะ แล้วก็ hier ก็คือตรงนี้ ไปซื้ออะไร Was wirst du kaufen? Was wirst du kaufen? Was wirst จะนะคะเหมือนกันเธอจะไปไหนนั่นเอง เธอจะไปซื้ออะไรนะคะ เป็นอนาคตเพราะตอนที่เราถามมันยังไม่ได้เกิดขึ้นใช่ไหมคะ การไปซื้อของมันยังไม่ได้เกิดขึ้น มันเป็นอนาคตนะคะ เราจะใช้คำว่า werden du มันผันกับ wirst นะไม่ได้ผันกับ werden เนาะ เพราะฉะนั้น was wirst du เธอจะอะไรคะ kaufen ก็คือซื้ออะไร จะไปซื้ออะไร ไปกับใคร Mit wem gehst du? Mit wem gehst du? Mit wem แปลว่ากับใครนะคะ Gehst แปลว่าไป มาจากคำว่า gehen แล้วก็ du ในภาษาเยอรมันคำว่าใครนะ ลองดูคำที่หนึ่งที่สอง wem นะคะ มีอยู่ 3 คำ มันจะมีคำว่า wer wen แล้วก็ wem นะคะสามคำนี้แปลว่าใครเลย ถ้าเจอที่ไหนแปลว่าใครเลยนะคะ ไปคนเดียวจ้า Ich gehe allein. Ich gehe allein. Ich gehe allein. ฉันไปคนเดียว Ich ฉัน gehe ไป allein คนเดียว โอเคค่ะ เราก็ได้เรียนไปทั้งหมดทุกประโยคแล้วนะ <laughs> เพราะฉะนั้นนะคะก็ถ้าใครยังไม่ได้ก็สามารถดูวิดีโอได้หลายๆรอบนะคะ แต่วันนี้อยากจะฝากคอร์สที่เปิดใหม่ด้วยนะคะ วันนี้ได้มีโอกาสเปิดคอร์สพูดสักทีนะคะ มีถามมาเยอะมากเนาะ คอร์สนี้จะเป็นคอร์สสำหรับคนเริ่มต้นเริ่มใหม่นะคะ แล้วก็เริ่มจากที่แบบคนพูดไม่ได้เลยนะคะ จะมีอยู่ 2 แบบ แบบที่ 1 คือเป็นคอร์สวิดีโอนะคะ เราก็คือดูวิดีโอเนาะ แล้วก็แบบที่ 2 ก็คือออนไลน์นะคะ นั่นก็คือเราจะเรียนออนไลน์กัน เป็นกลุ่มเล็กๆนะคะ ออนไลน์ไม่เยอะค่ะ กลุ่มเล็กๆ เหมือนเราสอนกัน เกือบจะตัวต่อตัวเลยก็มีนะคะ บางครั้งเปิดก็มีคนสมัครเยอะบ้างน้อยบ้างนะคะ ก็แล้วแต่แต่คอร์สนี้น้อยจริงๆ และก็เล็กจริงๆ ไม่ได้เยอะเลยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครสนใจก็สามารถสมัครได้ที่ LINE เลยนะคะ โอเคค่ะ สอบถามรายละเอียดได้ตรงนั้นเลยนะคะ โอเค ขอบคุณมากนะคะที่รับชม เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ Auf Wiedersehen, wir sehen uns. Ciao.